สวัสดีค่ะ วันนี้อีกคลิปหนึ่งจะจบแล้วนะคะ นี่คือคลิปหนึ่งที่จะจบแล้วนะคะ สัญญาเตือนนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะเล่นเกมไหนเด้ วันนี้เราจะเล่นเกมนี้นะคะนี่ ทูบอดี้โว้ไปกันเถอะ นี่ทุกคนไปกัน กดเลย ไปกันเลยนะคะ ผจญภัย ไป กันโอ้โอเอไปกัน ไปกันเลยเป็นครูบอดี้ก็กดตรงนี้นะ อย่าห้ามโดนสีนี้นะคะเดี๋ยวเจ็บ โดนไม่ได้นะคะ อาจิบอาจิบอาจิบโอเคไปโดนนะ อาจิบโอเคอาจิบอาจิบนะคะเกือบได้แล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้ชี้ตรงนอนนะคะตายอีก โอ้ตายแล้วตายเลยเหรอ บอกแล้วว่าตายแล้วตายเลยต้อง save save ไปเลย save เย้ save save คือกดนะคะ ไปกัน โอ้โหไหลุ่งข้างล่างโลก ทำยังไงนะคะทุกคน อันนี้ด่านนี้ตอนนั้นนะคะเราทำไม่ได้นะ นี่ด่านนู้นยากมากเลยนะคะจนเราทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้เลยเสียใจมาก เสียใจทุกคนมากเลยนะคะทุกคนระวังด้วยทุกคนระวังด้วยนะคะครูบอดี้มันมองทำไมเนี่ย ครูบอดี้มันมองทำไมเนี่ย ไอ้โอ้ยทำไมดีได้ไงโอ้ ไปกดที่ไหนมาเนี่ยโอ้เพะ ไปที่ไหนมาเนี่ยฮะ กดตรงไหนเนี่ย ไผ่เธอทำได้ไงอ่ะ อ๋อเธอเป็นคนชนะก่อนนะแล้วเธอก็ไปนี้เหรอ โอ้โหเธอเป็นคน โอ้ยลงแพ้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 อยู่นั่นแหละ โอเคขึ้นกระโดด ลงข้างล่าง ด่านเมื่อกี้อีกเหรอ เอ้ยทุกคนได้เสียง ฮืดไหมฮืดคือตายนะคะ ไปกันโอ้ เอ้ยอ่อย โอ้ยทุกคนไป อาเจ๊บะเจ๊บะเด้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 เด้ถึงแล้ว save save ถ้าไม่ save เดี๋ยวก็แพ้ไปเริ่มใหม่เลยไปเริ่มใหม่ตรงนู้นไกลเลยนะคะเราต้อง save ไอ้ตายเอ้ยไปเถอะเอ้ย ทำไมมันกว้างจัง นี่เหรอ ลองดูก่อนนะคะสีฟ้าน่าจะใช่โอ้โหนะคะ ได้นะสีฟ้า ใช่นะคะ <laughs> ลองก่อน สีเขียวโอ้ยเพื่อนหลบพื้นก่อน โอ้ยเย่ โอ้เพื่อนเสียใจมากที่เพื่อนทำไม่เป็น <laughs> เพื่อนทำไม่เป็นนะคะแล้วเราก็สอนให้อีกจะเป็นได้ยังไง นี่นะครับ <laughs> ดูครูบอดี้ดี <laughs> ไปกันครูบอดี้ไปกันเพื่อนครูบอดี้ใจดีนี่ครูบอดี้ใจดีนะ <laughs> อะไรเนี่ยกระโดดดิ มากระโดด โอเคอ้าวโดน แย่ แย่แย่มากเลยนะคะทุกคนแย่มาก แย่มากเลยกระโดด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 เอา ฉันไปแล้วฉันไม่รอถือแล้ว ไม่รอถือแล้วไปแล้วไปก่อนเลยไปก่อน ตายแล้ว ฉันไปก่อนเลยฉันไปก่อนเลยฉันไม่รอเธอแล้ว <laughs> ฉันจะชนะคนเดียว ไอ้ อะจึ๊บโอเคอะจึ๊บได้ไหมผ่านต้องผ่านต้องผ่านให้ได้ต้องให้ได้ต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่านนะคะ ต้องผ่านนะคะดู นี่ทุกคนด่านนี้ยากมากๆทุกคนต้องทำให้ได้นะคะ ทุกคนต้องทำให้ได้นะคะ เพราะด่านนี้ยากมากๆโอเคอาจิบอาจิบ ทุกคนทุกคนด่านสีเหลือง สีแดง โอเคลูกสอนลูกซีเขาให้ save นะคะสอนลูกซีเขาให้ save ไปกันไปอาเจ็บอาเจ็บ ด่านยากมากครูบอดี้มันมอง ผม มันมองผม มองผม เนี่ยมันไม่มองนะคะมันเป็นตัว มันไม่เป็นตัวนะคะมันมองเราเนี่ย โอ้โหเพื่อน เพื่อนช่วยด้วย โอ้โหทำด่านยากมากๆเลยนะคะ
แล้วจะจบด่านหรือยังอะคะ
และต้องไปถึงชนะก่อนถึงจะปิด
โอ้อีกนานไหมอะคะ
ไม่นะคะ
เมื่อยแล้วอะค่ะ
ไม่นั่งดิ
ต้องมาถ่ายคลิปให้ด้วย
นั่งตรง
ตาย
อาทิตย์เข้าตรงรูนะคะถ้าตรงรูถ้าโดนสีเหลืองนะคะ แพ้นะคะ ไปกัน เราเป็นครูบูลลี่นะ พอเล่นมาเป็นครูบูลลี่กันเลยนะคะ อาจิ๊บโอ้โห
ไม่ว่าตั้งกล้องถ่ายอันนึงแล้วก็อัดคลิปในคอมไม่ได้หรอ ถ้าคนยืนถ่ายอย่างเงี้ยเมื่อยตายเลยนะ
ไป อาจิ๊บ อาจิ๊บอาจิ๊บอาจิ๊บโอเค เกือบแล้วนะคะเกือบหล่นแล้วเกือบหล่นแล้วดูเพื่อน <laughs> เราไปเพื่อนเป็นคนเนี่ย ไปกันเลยฮะ
มันเก่งอย่างวะ
อาจิ๊บ ไอ
<laughs> แพ้
อาจิ๊บฮะฮะต้องทำให้ได้นะทุกคนอาจิ๊บอาจิ๊บ
ถามแล้วไหมอะ แล้วเมื่อไหร่จะตายอะไม่มีตายสักที
สงสัยจะแพ้แน่
อาจิ๊บ
เฮ้ยไปได้ไงอ่ะ
save save อ่ะอาจิ๊บอาจิ๊บ วาย ตกไปไต่ ไปเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อาจิ๊บ ไป save ไป
เออ
ตกไปทั้งวันแล้ว เลโก้เหรอ save ไป เยลลี่หรืออะไรเนี่ยหรือที่ซ้ำเหรอ วาย วายเราต้องชนะแน่ๆเขาไม่ให้ผ่านอันนี้นะคะเราต้องกระโดดถึงนะ
ตาย ยากนะอันเนี้ย
ขนาดยังเป็นครูบอดี้ทำไมยังกระโดดไม่ถึงอยู่เนี่ยอะจิ๊บโอ้ กลัวนะคะทุกคนร้อนมากโอ้ยโคนเมื่อไหร่จะมา คนเมื่อไหร่จะชั้นบนเนี่ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตายแน่ ตายแล้วเริ่มใหม่ด้วย โอ้ยโดดไม่เป็นแล้วค่อยๆโดดซิมันก็จะผ่านไหมเนี่ย พังพอดี ค่อยๆกระโดดเนี่ย ทีละอันอย่ารีบ
โอ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนเพื่อนกระโดดเก่งจัง
ขอตัวไปหัดโดดก่อน
แล้วก็ถึงแล้วนะคะ เราถึงจะ save แล้วนะคะทำไมเพื่อนเก่งจังเดี๋ยวตีเพื่อนให้ตาย Save
ป่ะ
bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ bye bye ทุกคน